โชคชะตาไม่พอเหรอ เมื่อ ดับเบิลยู เฟยันได้ยินคำสี่คำนี้คิ้วของเธอก็ร่องและเธอถามอย่างไม่แยแสว่าอาจารย์การมีโชคชะตาไม่เพียงพอหมายความว่าอย่างไร เมงฉางเชงพูดอย่างอ่อนโยนว่าเออเข้าสู่เวลาเต๋าสั้นเกินไปคนการเพาะปลูกจำนวนมากต้องสัมผัสสิ่งต่างๆเออยังไม่เข้าใจในอนาคตถ้าเออเจาะไอชิงบากวาเออจะรู้ผู้คนมีโชคชะตามากมายโชคชะตาเป็นกุญแจสำคัญในการกำหนดทุกอย่าง ดับเบิลยู เฟยันแปลกใจที่จะถามอาจารย์ชะตากรรมคืออะไร เมงฉางเชงกล่าวว่าโชคชะตาเป็นแก่นแท้ของมนุษย์ด้วยชะตากรรมที่เฉพาะเจาะจงหรือสำหรับลำต้นสวรรค์และกิ่งก้านโลกหรือสำหรับนกและสัตว์ร้าย ชะตากรรมของมนุษย์ทุกคนคือลำต้นสวรรค์และกิ่งก้านโลกแม้ว่าจะเป็นจักรพรรดิแมนจูแห่งราชวงศ์ปัจจุบันแต่ส่วนใหญ่เป็นเสาที่อยู่ห่างจากกรอบหมิงและถ้าคุณต้องการต่อสู้กับสวรรค์อย่างน้อยก็ถ้าเป็นกรอบเสือหรือกรอบงูหลาม ไกลออกไปยังมีเต่าฟีนิกซ์คิรินและมังกรและที่สูงกว่าคือมังกรที่เพิ่มขึ้น ยิ่งกรอบชะตากรรมสูงเท่าไหร่การเดินทางขององค์การเพาะปลูกก็จะราบรื่นขึ้นเท่านั้นและโอกาสที่จะเปลี่ยนชะตากรรมของคนคนหนึ่งต่อสวรรค์ก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น เมื่อพูดถึงเรื่องนี้เมงฉางเชงถอนหายใจตารางชะตากรรมของฉันคือกิลินกริดและแม้ว่ากิลินจะแข็งแกร่งแต่ก็ยังห่างไกลจากพอถ้าฉันต้องการเปลี่ยนชะตากรรมของฉันกับสวรรค์จริงๆ ดับเบิลยู เฟยันถามโดยไม่รู้ตัวว่าแล้วชะตากรรมอะไรก็เพียงพอแล้ว เมงฉางเชงถอนหายใจต้องการเปลี่ยนโชคชะตากับสวรรค์ดราก้อนกริดเป็นเพียงการแนะนำแต่แม้ว่าจะเป็นดราก้อนกริดแต่ก็มีคุณสมบัติในการเปลี่ยนชะตากรรมกับสวรรค์แต่ผู้ที่สามารถเปลี่ยนชะตากรรมกับสวรรค์ได้จริงๆในดราก้อนกริดก็เป็นหนึ่งในร้อยเช่นกัน เมงฉางเชงพูดที่นี่ให้จังหวะเล็กน้อยและพูดต่อว่าถ้าเป็นชะตากรรมของมังกรที่เพิ่มขึ้นโอกาสในการประสบความสำเร็จจะสูงขึ้นมาก ดับเบิลยู เฟยันรีบถามว่าอาจารย์แล้วชะตากรรมของพี่ชายและฉันคืออะไร เมงฉางเชงพูดอย่างอ่อนโยนว่าเออและหญิงรูเป็นทั้งชะตากรรมของเสือซึ่งเป็นชะตากรรมที่ต่ำที่สุดในบรรดาเกษตรกรเออและอีกสองคนแม้ว่าจะไม่ยากที่จะเข้าสู่ดาวถ้าคุณต้องการไปไกลมากมันก็เหมือนกับความฝันของคนโง่สำหรับอาจารย์และอาจารย์และลูกศิษย์คนอื่นๆเป็นระยะเวลาหนึ่งยาอายุวัฒนะนี้เป็นโอกาสที่ฉันมอบให้กับเออและอีกสองคน ดับเบิลยู เฟยันถามด้วยสีหน้ากระเซิงอาจารย์เป็นไปได้ไหมที่พี่ชายของฉันและฉันไม่มีโชคชะตาเพียงพอและคุณไม่เต็มใจที่จะให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมแก่เรา นอกสุนัขชิงเกือบจะรวมที่ราบภาคกลางพี่ชายของฉันและฉันอ่อนแออยู่แล้วถ้าเราไม่มีเทคนิคที่แข็งแกร่งกว่าและอาวุธวิเศษฉันกลัวว่ามันจะยากที่จะทำสาเหตุต่อต้านชิงให้สำเร็จ เมงฉางเชงยิ้มและพูด เฟยันการเรียนรู้ตลอดชีวิตของครูและสมบัติอาวุธวิเศษได้รับการตัดสินมานานแล้วในอนาคตมีเพียงชะตากรรมที่สูงกว่าคนที่ถูกชะตากรรมของฉันเท่านั้นที่สามารถมีโอกาสเปิดได้ใครก็ตามที่สามารถรับได้ใครเป็นผู้สืบทอดของฉัน การแสดงออกของ ดับเบิลยู เฟยันอดไม่ได้ที่จะกระพริบผ่านหมอกควันสองสามครั้งเธอไม่ได้คาดหวังอาจารย์เห็นจุดจบของชีวิตที่ใกล้เข้ามาแต่เขาพูดคำที่โหดร้ายเช่นนี้กับตัวเองตามคำพูดของเขาเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะสืบทอดเทคนิคและสมบัติวิเศษของเขาเลย หัวใจของ ดับเบิลยู เฟยันหดหู่ใจทันทีในขณะนี้ความกตัญญูของเธอที่มีต่อเมงฉางเชงหายไปในอากาศบางๆทันทีและสิ่งที่เหลืออยู่คือความไม่เต็มใจและความเกลียดชังอย่างรุนแรง เพียงแต่เธอไม่กล้าแสดงต่อหน้าเมงฉางเชงและสามารถฝังความเกลียดชังนี้ไว้ในก้นบึ้งของหัวใจของเธอเท่านั้น ในเวลานี้เมงฉางเชงหยิบแหวนออกมาและยื่นให้ลินยีลู่โดยสั่งว่ายีลู่คุณเป็นคนตรงและชอบธรรมอย่างสุดซึ้งแต่กระดูกของคุณยังดีเกินไปและหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่คุณจะต้องทนทุกข์ทรมานในอนาคตแหวนนี้ซึ่งเป็นความดีของหัวใจของครูเป็นเพียงว่าครูไม่ต้องการมันอีกต่อไปดังนั้นครูจะมอบมันให้กับคุณและถ้าคุณสามารถเจาะความลึกลับของมันก่อนที่คุณจะถึงจุดจบของชีวิตคุณสามารถเป็นเหมือนครูและมีชีวิตอยู่อีกห้าร้อยปี ฉันคืนชนบทให้กับชาวฮั่นเช่นเดียวกับนายพลใหญ่และนายพลฮุตซาที่ขับรถเซี่ยนนูไปทางเหนือของทะเลทรายดื่มมาจากทะเลฮั่นและผนึกหมาป่า เมื่อ ดับเบิลยู เฟยันซึ่งอยู่ด้านข้างได้ยินสิ่งนี้หัวใจของเธอก็อร่อยยิ่งขึ้น เธอรู้ว่าความหมายอีกชั้นหนึ่งของอาจารย์ที่พูดคือธรรมชาติของเธอเองไม่ตรงพอและยังมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างเธอกับพี่ชายของเธอซึ่งทำให้หัวใจของเธอไม่พอใจมากขึ้น ลินยีลู่ในเวลานี้แต่ไม่ต้องการยอมรับแหวนนั้นรีบปฏิเสธอาจารย์คุณได้ช่วยลูกศิษย์มากเกินไปแล้วแหวนนี้ลูกศิษย์ไม่สามารถยอมรับได้ เมงฉางเชงยิ้มอย่างเฉยเมยและโยนแหวนไปที่ลินยีลู่แหวนก็หายไปในอากาศและในวินาทีถัดมามันก็อยู่บนนิ้วของลินยีลู่แล้ว ลินยีลู่ยังไม่อยากเข้าใจเหตุผลเมงฉางเชงอ้าปากและพูดว่ายีลู่แหวนได้รับการยอมรับว่าคุณเป็นตัวหลักคุณจะได้รับการตอบรับอย่างดีในอนาคตหากคุณพบกับความโชคร้ายแหวนนี้อาจช่วยชีวิตคุณได้ หลังจากพูดอย่างนั้นนกกระเรียนสองตัวที่เมงฉางเชงยกขึ้นก็เข้ามาทันทีนกกระเรียนทั้งสองยืนอยู่บนสองด้านของเมงฉางเชงถูคอกับร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่องส่งเสียงร้องครวญครางอย่างต่อเนื่อง เมงฉางเชงเหยียดมือออกและลูบเครนทั้งสองแล้วยืนขึ้นและพูดว่าเวลาของอาจารย์มาถึงแล้วดังนั้นจงออกไปจากที่นี่และอย่ากลับมาอีก ลินยีลู่หลั่งน้ำตาและสำลักอาจารย์ลูกศิษย์ต้องการส่งคุณในการเดินทางครั้งสุดท้ายของคุณ เมงฉางเชงโบกมืออาจารย์ได้รับการปลูกฝังที่นี่มาหลายร้อยปีแล้วนี่ไม่เพียงแต่เป็นถ้ำของอาจารย์เท่านั้นแต่ยังรวมถึงหลุมฝังศพที่อาจารย์นั่งอยู่ด้วย หลังจากพูดอย่างนั้นเขามองไปที่นกกระเรียนอมตะสองตัวและพูดเบาๆว่าการมีพวกเขามากับฉันก็เพียงพอแล้ว หลังจากพูดเช่นนั้นเมงฉางเชงก็เหยียดมือขวาออกและโบกแขนเสื้อของเขาลินยีลู่และ ดับเบิลยู เฟยันเห็นความดำคล้ำต่อหน้าต่อตาทันทีและหลังจากนั้นทั้งสองก็ประหลาดใจที่พบว่าพวกเขากลับไปที่ถ้ำที่พวกเขาเคยนั่งสมาธิและปลูกฝังมาก่อนทันที ลินยีลู่ตะโกนว่าอาจารย์ หลังจากพูดเช่นนั้นเขาก็รีบวิ่งออกจากถ้ำแต่ถ้ำเดิมที่ครูอาจารย์ทำการเพาะปลูกและอาศัยอยู่ได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยทันทีและถ้ำขนาดใหญ่นั้นก็หายไปอย่างสมบูรณ์ราวกับว่ามันไม่เคยปรากฏมาก่อน ใบหน้าของหลินอี้ลู่ตกใจไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น และในเวลานี้ในหุบเขาจู่ๆก็สะท้อนนกกระเรียนที่เศร้าโศกสองสามตัวตามด้วยเสียงของนกกระเรียนไปทางทิศตะวันตกรู้สึกห่างไกลมากขึ้นเรื่อยๆลินยีลู่รู้ว่าเจ้านายของเขานั่งลงแล้วและแล่นเรือไปทางทิศตะวันตกและทันใดนั้นเขาก็คุกเข่าลงบนพื้นและสำลักว่าอาจารย์ อี้ลู่สรรเสริญพระคุณที่สั่งสอนของคุณ พูดอย่างนี้เขาหนักสามครั้ง ในขณะนี้เสียงของ ดับเบิลยู เฟยันดังขึ้นข้างหลังเขาพี่ชาย ทำไมคุณถึงบูชาไอ้แก่คนนั้น ลินยีลู่หันหัวของเขาทันทีและคำรามด้วยดวงตาที่เปิดกว้างเฟยัน คุณกำลังพูดเรื่องไร้สาระเกี่ยวกับอะไร ทำไมคุณไม่รีบตบปาก ตบปากคุณเหรอ ดับเบิลยู เฟยันพูดอย่างดูถูกว่าไอ้แก่คนนั้นได้รับการปลูกฝังมาเป็นพันปีแล้วและต้องมีเทคนิคยาและอาวุธวิเศษนับไม่ถ้วนอยู่ในมือของเขาและก่อนที่เขาจะตายเขาก็ให้ยาเม็ดเดียวกับคุณและฉันมันมากเกินไปจริงๆหลินอี้ลู่ตำหนิอย่างโกรธแค้นไร้สาระท่านอาจารย์ช่วยเราพาเราเข้าไปในดาวและช่วยเราต่อสู้กับราชวงศ์ชิงความเมตตานี้ก็เหมือนกับการสร้างพ่อแม่อีกครั้งคุณจะพูดคำที่ทรยศเช่นนี้ได้อย่างไร ฉันผิดเหรอ ดับเบิลยู เฟยันคำรามด้วยความโกรธเขากำลังจะตายและเขายังคงใจร้ายกับคุณและฉัน อะไรคือประเด็นขององค์การรักษาเทคนิคและสมบัติเหล่านั้นคุณต้องการซ่อนพวกเขาไว้ที่ไหนสักแห่งและรอคนงานที่มีโชคชะตาหรือไม่ ถ้าจะบอกว่ามีโชคชะตาเป็นไปได้ไหมว่าคุณกับผมไม่ได้ถูกลิขิตกับเขามากพอ ลินยีลู่กัดฟันและพูดว่าเฟยันคำพูดของคุณในวันนี้ทำให้ฉันมึนงง ฉันไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะเป็นไอ้ทรยศขนาดนี้ ดับเบิลยู เฟยันยังมีท้องที่เต็มไปด้วยความโกรธดังนั้นเธอจึงพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าพี่ชายอาวุโสคุณไม่จำเป็นต้องไปหาสิ่งเก่าๆเช่นกันตอนนี้เขาตายแล้วเราสองคนควรกินยาเม็ดสีเขียวนิรันดร์หมื่นตัวนี้แล้วคว้าเวลาเพื่อยกระดับการเพาะปลูกของเราเพื่อให้เราสามารถหาสารพัดที่สิ่งเก่านี้ซ่อนไว้ตั้งแต่เนิ่นๆลินยีลู่รู้สึกผิดหวังอย่างมากเฟยันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปฉันไม่ใช่พี่ชายของคุณอีกต่อไปและคุณไม่ใช่พี่สาวของฉันอีกต่อไปตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสมาชิกในครอบครัว ดับเบิลยู คุณจะรู้จักเฟยหยางคนเดียวคนอื่นๆไม่มีความสัมพันธ์ใดๆกับฉันอีกต่อไป ดับเบิลยู เฟยันกังวลทันทีและพูดอย่างไม่แยแสว่าพี่ชาย คุณจะเป็นออฟเทาได้อย่างไรสิ่งเก่าๆนั่นเองมีชีวิตอยู่มาเป็นพันปีแล้วทำไมเขาถึงให้ยาแก่เราถึงห้าร้อยปี เห็นได้ชัดว่าเขามีการจองเกี่ยวกับคุณและฉันและพวกเขาเป็นการจองที่ยอดเยี่ยม ลินยีลู่โบกมือมันเป็นแค่เฟยานฉันเป็นพี่ชายของพี่ชายของคุณคุณและฉันควรจะอยู่ด้วยกันและแยกทางกันฉันจะอยู่ที่นี่และสังเกตความกตัญญูกตเวทีสำหรับเจ้านายของฉันเป็นเวลาสามปีคุณออกไปด้วยตัวเอง ดับเบิลยู เฟยันโกรธและกระทืบเท้าของเขาพูดอย่างไม่แยแสว่าพี่ชาย คุณจะปล่อยให้ฉันไปคนเดียวในเวลานี้ได้อย่างไร คุณไม่รู้หรอกว่าผมรักคุณมากแค่ไหนตลอดหลายปีที่ผ่านมา เพราะคุณไม่ชอบฉันที่บ่นเรื่องรุ่นพี่แล้วฉันก็เอาสิ่งที่ฉันเพิ่งพูดกลับไปเพราะรุ่นพี่ให้ยาสองเม็ดที่สามารถอยู่ได้นานห้าร้อยปีแล้วทำไมเราไม่กินยาด้วยกันเป็นสามีภรรยาและใช้ชีวิตห้าร้อยปีอย่างถูกต้อง ลินยีลู่กล่าวด้วยใบหน้าที่เย็นชาเฟยันตั้งแต่การตายของแวนเออร์แม่ของเธอฉันสาบานว่าฉันจะไม่ต่ออายุการแต่งงานของฉันอีกชีวิตนี้นอกเหนือจากการต่อสู้กับราชวงศ์ชิงและการฟื้นฟูราชวงศ์หมิงฉันมีความปรารถนาเดียวนั่นคือการดูแลแวนเออร์แม้ว่ายานี้จะมีชีวิตอยู่ได้ห้าร้อยปีแต่ฉันจะไม่กินมันฉันไม่สามารถมีชีวิตอยู่เพื่อดูแวนเออร์แก่และตายถ้าคุณมีหัวใจที่จะมีชีวิตอยู่เป็นเวลาห้าร้อยปีคุณควรมีชีวิตอยู่ด้วยตัวเอง ดับเบิลยู เฟยันกัดฟันของเธอถามว่าพี่ชายอาวุโสฉันพูดมาถึงจุดนี้แล้วคุณยังไม่เต็มใจที่จะแต่งงานกับฉัน ลินยีลู่พยักหน้าฉันบอกว่าในชีวิตนี้ฉันจะไม่ต่ออายุการแต่งงานของฉัน ดับเบิลยู เฟยันถามเขาว่าแล้วยาเม็ดนั้นของคุณล่ะ เจ้าจะไม่กินมันจริงๆหรือ ลินยีลู่พยักหน้าอีกครั้งน้ำผึ้งของเขาสารหนูของฉันยาแห่งความอ่อนเยาว์โบราณนี้จะทำให้พ่อดูลูกสาวของเขาค่อยๆโตขึ้นดูลูกสาวของลูกสาวของเขาค่อยๆแก่ขึ้นยาชนิดนี้สำหรับฉันไม่แตกต่างจากสารหนูฉันจะไม่กินมันโดยธรรมชาติ ดี ดับเบิลยู เฟยันกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าเนื่องจากพี่ชายอาวุโสไม่ได้มองไปที่ยาอายุวัฒนะนี้อย่าปล่อยให้มันมอบให้ฉันถ้าฉันสามารถหาผู้ชายที่ฉันเลือกได้ฉันสามารถอยู่กับเขาได้จนกว่าฉันจะอายุห้าร้อยปีและเพลิดเพลินกับรัศมีภาพทั้งหมดในโลกนี้ พูดอย่างนั้น ดับเบิลยู เฟยันกล่าวเสริมว่าถูกต้องนอกจากนี้ยังมีแหวนที่อาจารย์มอบให้คุณเนื่องจากคุณไร้จิตวิญญาณการต่อสู้จึงไม่มีประโยชน์สำหรับคุณที่จะเก็บแหวนนี้ไว้ดังนั้นทำไมคุณไม่ทิ้งมันไว้ทั้งหมดให้ฉัน ตราบใดที่คุณให้สองสิ่งนี้แก่ฉันฉันจะออกจากภูเขาแสนทันทีตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปคุณเดินไปตามเส้นทางที่มีแดดจัดฉันจะข้ามสะพานต้นไม้ต้นเดียวของฉันในชีวิตนี้ฉันจะไม่รบกวนคุณอีกต่อไป ลิงยีลู่ส่ายหัวมองเข้าไปในระยะไกลและพึมพำว่าเหตุผลที่ยาเอเวอร์กรีนโบราณหมื่นเม็ดเป็นสารหนูสำหรับฉันทั้งหมดเพราะฉันยังมีวาเนอร์เป็นลูกสาวของฉันแต่วาเนอร์อายุเพียงสิบเจ็ดปีและเธอยังไม่ได้แต่งงานดังนั้นหลังจากที่ฉันสังเกตเห็นความกตัญญูกตเวทีสามปีสำหรับอาจารย์ของฉันฉันจะให้ยาเม็ดนี้กับเธอและปล่อยให้เธอมีชีวิตอยู่อย่างถูกต้องห้าร้อยปี ดับเบิลยู เฟยันยืนอยู่ด้านหลังลิงยูรูเส้นเลือดของเขาโป่ง เธอกำมือข้างหนึ่งที่เอวของเธออย่างเงียบๆและพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าพี่ชายอาวุโสคุณทำให้หัวใจของฉันแตกสลายจริงๆฉัน ดับเบิลยู เฟยันมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่พรสวรรค์หนุ่มสาวนับไม่ถ้วนต้องการแต่งงานกับฉันเพียงแต่คุณไม่ทำให้ฉันอยู่ในสายตาของคุณตั้งแต่ต้นจนจบและวันนี้คุณกำลังทำลายหัวใจดาวของฉันในลักษณะเช่นนี้ดังนั้นฉันจะมีชีวิตอยู่ตลอดสี่ร้อยปีที่เหลือนี้ได้อย่างไร หลังจากพูดอย่างนั้นเธอไม่รอให้ลิงยีลู่ตอบสนองเธอก็ดึงดาบนุ่มๆออกจากเอวของเธอทันทีและด้วยการสะบัดข้อมือของเธอดาบนุ่มนั้นก็แข็งทันทีและทันใดนั้นเธอก็แทงดาบนุ่มนั้นเข้าที่ด้านหลังหัวใจของลิงยีลู่ด้วยความเร็วที่รวดเร็วมาก ลิงยีลู่ไม่สามารถฝันได้ว่า ดับเบิลยู เฟยันที่ติดตาม ดับเบิลยู เฟยังไปรอบๆและได้รับการปฏิบัติเหมือนน้องสาวของเขาจะฆ่าเขาด้านหลังของเขา เขารู้สึกเจ็บปวดอย่างสุดซึ้งในใจและจิตใจของเขากอดไม่ได้ที่จะนึกถึงลูกสาวที่จริงใจของเขา ทันทีหลังจากนั้นดวงตาของเขาก็ดำคล้ำและคนของเขาก็หายไปจากภูเขาแสนทันทีจากหน้าดาบของ ดับเบิลยู เฟยาน เมื่อ ดับเบิลยู เฟยันคิดว่าลิงยีลู่จะตายอย่างเต็มกำลังลิงยีลู่ก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยต่อหน้าเธอทันที สิ่งเดียวที่เหลืออยู่คือดาบที่แขวนอยู่และเลือดที่หยดออกมาจากตัวดาบ